สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กับ Planet Zoo นะครับ อี พี ที่สี่แล้วนะครับผม แจ้งเตือนอะไรเนี่ย อ๋อ Ticket are unpriced อย่างนั้นเหรอ งั้นเราแสดงว่าเราต้องเพิ่มราคาตั๋วนะครับ ตอนนี้เราไม่หลอกลวงผู้บริโภคแล้ว ไม่หลอกลวงคนเข้าชมสวนสัตว์แล้ว ตอนนี้มีสัตว์ให้ชมเยอะเลยนะ มีสัตว์ในตู้ด้วยนะ พวกแมลงแมงมุมต่างๆนานา รวมถึงนกทั้งสองชนิด นี่เยอะเหรอ เยอะแหละนะ ในตู้นี้ก็มีหลายชนิดอยู่ ยังยังไม่พอ แสดงว่าเพิ่มราคาตั๋วได้อีกเนี่ย หลังจากครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้สัตว์มาแบบเยอะนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาหาเพิ่มอีกนะ คืออยากได้แบบเต็มตู้ของที่ที่จะแสดงโชว์นี้เลยนะครับ เอาล่ะ ได้ตัวนี้มานะครับ Titan Beetle นี่ยัดใส่เข้าไปในตู้ ตอนนี้ก็ เออโอ้ อุณหภูมิปรับมาค่อนข้างตรงแล้วนะ เดี๋ยวเพิ่มอุณหภูมินิดหนึ่ง อุณหภูมิกับความชื้นนะครับ อุณหภูมิดูแบบปริมหลอดไปนิดนึงนะครับ โอเค สามสิบเอ็ด โอ้ ทุกตู้มีคนดูนะ คนเข้ามาเยอะมาก ดูสิ เรียกว่าเป็นที่นิยมอยู่นะครับ สำหรับหอจัดแสดง ส่วนตรงนี้ไฟฟ้า มันก็ดูแหลมออกมาเยอะนะ แสดงว่าผมต้องปรับปรุงเนี่ยครับ ปรับปรุงเจ้าหม้อแปลงไฟฟ้านี้ ปรับตกแต่งเพิ่มเข้าไปนะครับผม จัดเป็นเสาเข้าไป เสาไม้ เดี๋ยวกะจะทำเป็นแบบบล็อกอะไรสักอย่างกันมันไว้นะครับ สี่เสา ให้เรียบร้อย ตีคานนะครับ คานบน แล้วเดี๋ยวมีอีกนะ พอคานเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาทำเหมือนเป็นกล่องไม้นะครับ มีไม้ขัดด้วย ขัดตรงนี้เข้าไป คือแบบต้องลงทุนกับหม้อแปลงไฟฟ้าเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ใช่นะครับ เพราะว่าต้องลดพื้นที่ แอเรีย ที่คนไม่ชอบลงอะโอเค เป็นแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเรากลับ กลับไม้นะครับ อะไรเนี่ย นกยุงป่วย ติดเชื้อนะครับผม โอ้ my god ต้องจ้างสัตวแพทย์มาเพิ่มก่อน ดูจะไม่พอยังไงก็ไม่รู้ เพราะว่าตอนนี้สัตว์เราเริ่มเยอะแล้ว ต้องจ้างสัตวแพทย์มาเพิ่ม ลดเงินเดือนด้วย นี่ ครับมาทำหม้อแปลงไฟฟ้าต่อนะครับ ขัดทั้งสี่มุมเลยนะ ยกเว้นข้างหน้า ข้างหน้าต้องเว้นไว้นะครับ แต่คนก็ไม่ค่อยบ่นกันสักเท่าไหร่แล้วนะ ปลูกหญ้าเพิ่มด้วย ดี แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวต้องมีการ อ่า ทำทางเข้าสักหน่อยนะครับ รั้วรั้ว รั้วนี้ไม่ดี อันไหนอันนี้อันนี้ไอ้อันนี้ได้อยู่นะ ดูดีนะครับ ตรงปะเนี่ย เนี่ยตรงอยู่นะครับ มองไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ มืด โอเค แล้วก็มีที่จับรั้วรอบขอบชิดเนี่ยครับ ตรงนี้ วางตรงไหมเนี่ย มองไม่เห็นนะครับ ดอกไม้บัง ดอกไฮเดรนเยียบัง เอ่อ ช่างมันนะครับ ในเมื่อเรามองไม่เห็นก็ไม่มีใครมองเห็นเหมือนกันนะ กดเข้าให้ อืม ลากเข้าไป เป็นราวจับนะครับ ติดเข้าไปครับ ราวจับสองข้าง ถึงได้ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้ แปด เมตรนะครับ ความการแผ่รังสีพื้นที่ที่ไม่ชอบ แล้วมันก็ต้องมีทางเข้านะครับ ทางเข้าก็ต้องติดป้ายไว้นะครับว่า staff only เท่านั้นนะครับ อ้าว ป้ายกับหัวกับหางเฉย อะไรครับเนี่ย เอ่อ ทำไงวะ เดี๋ยวต้องกลับป้ายนะครับ ปั๊บ โอเค เรียบร้อย เฮ้ย ดูดีไม่ออก ดูเท่ไม่ออกนะครับ โอเคอยู่เลย เรียบร้อย เอ้า มีคนมาประท้วง ประท้วงเรื่องอะไรก่อน โอ้โห ปรับปรุงไอ้หม้อแปลงเพลิน อ๋อ แต่ท่านมิเทิลมันมีปัญหา นี่เพิ่งเอามาเรียงนะเนี่ย social group หรอ แสดงว่าจำนวนในตู้นี้มันเยอะเกินไป ผมต้องมีการระบายมันออกไปบ้างนะ เดี๋ยวส่งไปที่ Trade Center แล้วกันนะ เลือกสักออกสักครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ส่งไปที่ Trade Center ไป Trade Center ก่อน อันนี้ยังอยู่ในความต้องแบบเก็บเก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมีเยอะกว่านี้แล้วแบบค่อยกดขายนะครับ อันนี้อะไรอะ ฟิล่า ฟิล่ามัพ เดี๋ยวฟิล่ามูอัพอะไรเนี่ย คืออะไรวะ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังแปดเมตรอยู่อะนะ ก็ยังมีคนโดนรังสีของมันอยู่ หรือว่าผมต้องขยับดีวะ ขยับซ้ายขยับขวาเนี่ย อาจจะดีก็ได้นะ เดี๋ยวลองติดไฟเพิ่มด้วย ตกแต่งเพิ่มอีกนิดนิดนึง ถ้าเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันยังแบบ ไม่ได้อยู่ เดี๋ยวเราค่อยหาวิธีแก้อื่นนะ โอเค ก็ ก็นิดหนึ่งอะนะ โดนนิดหนึ่ง นะครับ สำหรับ เล็กๆน้อยๆ นิดเดียวเอง ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เออ มันไม่มีแจ้งเตือนแล้วอะ ถือว่าโอเค ส่วนพวก layout ในตู้นะครับ เราต้อง research ก่อนนะครับ พวกแมลงพวกนี้ผมไม่เคยเลี้ยงนะ ส่วนสัตว์เก่าๆอ่ะ เพราะว่ามันเป็นแมลงเข้าใหม่นะครับ เดี๋ยวเลี้ยง เดี๋ยวต้อง research ก่อนนะครับ ส่วน ตอนนี้ก็คือ นกยูงเนี่ย ปัญหาเยอะมากนะ พอแบบเริ่มมีจำนวนเยอะนี่คือแบบ keeper ให้อาหารไม่ทันนะ ส่วนหนึ่งก็มาจากเพราะว่า มันแพร่พันธุ์ได้รวดเร็วมากนะครับ ขยายพันธุ์ไวมาก และกินจุมากด้วย ส่วนฟลาเมงโก้ตอนนี้ สามสิบ ตัว ถือว่าโอเคนะครับ กับขนาดกรงใหญ่ขนาดนี้ สามสิบ ตัวยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ จะปล่อยไว้อย่างนี้ก่อน เดี๋ยวถ้าเกิดแบบเกิน สี่สิบ ตัวเมื่อไหร่ค่อยมาจัดการ โอ้โหแบบข้างในนี่แบบดูดีมากนะครับ ใน Hard Shelter โอเค โอ้โห และนกยูงเนี่ย สกปรกมาก ดูสิ ขี้เต็มกรงเลยอะ่ะ โอ้โห keeper เราทำงานอย่างหนักนะครับ ในการเก็บขี้ คือแบบ ต้องเก็บทั่วกรงแน่ๆ แน่นอนเลย โอ้โห เดินดูดไปเรื่อย ดูดิ นี่ดูดแล้วนะ ยังไม่หมดเลย ดูดเสร็จขี้ใหม่ ถามจริง คือกรงนกยูงนี่คือแบบ ไม่ไหว ดูดิ เพิ่งดูดไปขี้ใหม่อีกแล้ว มีวงขี้มาใหม่อีกแล้วอะ โอ้โห ดูดิ ไม่แปลกอะที่มันจะสกปรกอะ โอ้โห ทุกตัวพร้อมจะกินขี้ <laughs> สงสาร keeper โอ้โห เลิกทำเลยครับ keeper พอแค่นี้ เดี๋ยวผมต้องลดจำนวนเอ่อนกยูงในกรงลงหน่อยนะ ขายเลย ต้องลดลงสักหน่อย เดี๋ยวเติมสิ่งที่ขาดไปนะครับ ในสวนสัตว์ของเรานั่นก็คือ education นั่นเองนะครับ ความรู้ในสวนสัตว์ไม่ค่อยมีนะครับ ลืมไปได้ยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องติดป้ายให้สักหน่อยนะ ว่าแบบ ข้อมูลของกรงนี้สัตว์ตัวนี้ เป็นยังไงนะครับ นี่ก็คือกรงฟลาเมงโก้ของเรา นี่นะครับ มีรูปและข้อมูลของฟลาเมงโก้พร้อมสับโหคนเยอะมาก อันนี้ก็ต้องเปิดก่อนนี่ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทำกรงนกยูงต่อนะครับ กรงนกยูงก็ต้องมีเหมือนกันนะ ป้ายให้ความรู้อย่างเงี้ยพลาดไม่ได้ แล้วเดี๋ยวเราต้องมีติดสปีกเกอร์อีกนะ เดี๋ยวค่อยมาติด ป้ายนี้ ป้ายใหญ่ๆ อันนี้ให้ความรู้นะ เรื่องเอ่อ โลกร้อน นะครับ นี่เลย น้ำแข็งขั้วโลกที่กำลังละลาย ติดเข้าไปครับ ที่ข้างๆกำแพงนะ เป็นแบบ ไวนิลขนาดใหญ่ นี่เรียบร้อย โอเค ตอนนี้ สัตว์ของเรา เอ้ย research เสร็จแล้ว สำหรับ Brazilian Wandering นะครับ Spider เดี๋ยวตรงนี้นะ เอ่อ มันต้องมีผู้ให้ความรู้เพิ่มนะครับ สำหรับ มัคคุเทศก์ของเรา <laughs> เรียกว่ามัคคุเทศก์ นั่นแหละ นี่ educate educator ของเรานะครับ จ้างมาเพิ่ม อีกหนึ่งคนนะช่วยกันบรรยาย คนหนึ่งบรรยายนกยูง คนหนึ่งบรรยายนกฟลามิงโก้ เรียบร้อย ส่วนของเอ่อพวกบ้านพัก staff นะครับ เดี๋ยวผมต้องตกแต่งซะหน่อยนะ เพื่อความสวยงามของสวนสัตว์ของเรา บ้านพัก staff เนี่ยก็เป็นหน้าเป็นตา ใช่เหรอ มันต้องไม่ให้แบบพวกนักท่องเที่ยวเห็นอยู่แล้วสิ นะครับ ผมจะเลือกใช้แบบเป็นผนังไม้อาร์กติกนะครับ แล้วก็ หลังคาไม้เช่นกันนะครับ นี่ เป็นหลังคาไม้สีดำ บ้านเน้นแนวแบบ ดำๆหน่อยนะครับ เป็นแบบไม้ๆ เพื่อความสวยงาม ติดหลังคาเข้าไป อันนี้หลังคานี่แบบ อันนี้ได้ไหม อันนี้เป็นทรงสูง เอ่อ อันนี้ก็ไม่ดี มันจะเป็นหลายขยัก อันนี้แล้วกัน แล้วก็ประกบอีกฝั่งหนึ่ง อ่า เป็นหน้าจั่วแบบนี้ ก็เท่ดีนะครับ แบบสร้างแบบไม่ได้ออกแบบไว้ก่อน เรียบร้อย อันนี้โรงพยาบาลหลังคาโรงพยาบาล เดี๋ยวค่อยแบบทำ หลังคายืดลงไปข้างล่างอีกนิดหนึ่ง นี่ แล้วก็ติดหน้าต่างให้นิดหนึ่งนะครับ หน้าต่างปลอมนะอันนี้ ไม่สามารถมองเห็นข้างในได้ ติดไว้ให้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็น ควอรันทีนอ่ะ เพราะฉะนั้นมันไม่มีหน้าต่างนะครับ เดี๋ยวเราติดหน้าต่างปลอมให้สักนิดหนึ่งนะ เป็นสถานที่กักตัว เรียบร้อย ตรงนี้เป็นฝั่งข้างหลัง สองบาน ฟึบ โอเค แล้ว พอเราทำผนังแล้วเนี่ย มันจะไม่เห็นนะครับ ว่าป้ายเนี่ย ของแต่ละอันเนี่ย ที่มันติดมากับ เอ่อ ออฟฟิศเนี่ยนะครับ มันเป็นอะไรนะครับ เราต้องมาทำป้ายเพิ่มนะครับ แยกต่างหาก นี่อ่ะ อันนี้เป็นโรงพยาบาล คีปง keeper ห้องพงห้องพักนะครับ ต้องทำป้ายใหม่ทั้งหมดนะครับ quarantine ด้วย นี่ทำป้ายบอกทาง ก็แบบ ก็ดูเก๋ดีนะครับ quarantine เรียบร้อย เก๋หรือรกก็ไม่รู้นะครับ ตัวออฟฟิศเสร็จเราก็ต้องมาทำรอบๆนะครับ รอบๆพื้นที่ ของ เอ่อ ในส่วนของ staff บ้านพัก staff นะครับ เดี๋ยวต้องทำสวนจัดสวนซะหน่อยนะครับ บ้านพัก staff ต้องปลูกต้นไม้ อัดต้นไม้สักนิดหนึ่ง นี่ครับ มันถึงเวลาที่จะต้องปลูกต้นไม้แล้ว เดี๋ยวเล็งก่อนนะครับ ต้นไม้ต้นใหญ่ คือแบบจะปลูกให้รกๆนิดนึง ทุกอย่างในสวนสัตว์นี้ก็คือต้องรกไว้ก่อน โอเค ผมชอบไอ้ต้นนี้มากเลย ผมปลูกไว้หลายๆต้นหน่อย มันชื่ออะไรนะ ต้นบอลไซเพสนะครับ มันคืออะไรก็ไม่รู้ อันนี้เหมือนเป็นต้นสนชนิดหนึ่งปะนะ อันนี้ต้นบลีช นี่ปลูกเข้าไปครับ ทรงพุ่มสวย ปลูกไว้ เดี๋ยวต้องปลูกอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ ดูก่อน อยู่ไหนเนี่ย อ่า นี่ แต่เป็นต้นใหญ่กว่าฝั่งนู้นนิดหนึ่ง เพราะว่าราคาแพงกว่า ครับ เดี๋ยวตรงข้างๆ information ที่ผมทำอะไรเพิ่มสักอย่าง นะครับ พื้นที่ว่าง เดินดูสิ โอเค อันนี้ก็คือแหวกใบไม้เข้ามาเลยนะ พวก staff เดี๋ยวต้องทำประตูทางเข้าให้ด้วยนะ ตรงนี้ก็ปลูกเป็นต้นไผ่เพื่อบังสายตา นะครับ บังไม่ให้ผู้ที่มาเที่ยวเนี่ย มองเข้าไป ข้างใน หมู่บ้านของ พวก staff พวกพนักงานของเราต้องได้รับการ ปิดบังนะครับจากต้นไผ่ โอ้โห แต่แบบซีทรูนะ ต้นไผ่ที่ปลูกเนี่ย มันไม่ได้แบบหนาแน่นขนาดนั้นนะ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ มีการกั้น มีการอะไรแบบ ให้ดี หรือว่าเดี๋ยวผมอาจจะล้อมรั้วนะครับ เพิ่มอีกชั้นหนึ่งก็เป็นได้ ไม่แน่ ไม่แน่ โอเค ต้นไผ่ของเรา ฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวต้องไปปลูกอีกฝั่งหนึ่งด้วย มันจะบังวิวของไอ้ exhibition ของเราไปเนี่ย ก็ช่างมันนะ ไปมองจากมุมอื่นแทน มองจากมุมนี้ไม่เห็น มองจากมุมอื่นแล้วกันนะ ฝั่งนี้ไม่มีทางขึ้น เดี๋ยวต้องทำทางขึ้นให้ staff ก่อนนะครับ ลืมเลย ลืมทำทางขึ้นให้ เป็นไง staff เดินอ้อม อ้อม พูดเนื้อเฉย อ้อมโลกมากนะครับ ทำยังไงเนี่ย มันลากไม่ได้ เดี๋ยวก่อน อ่า ต้องเพิ่ม ก็ยังไม่ได้นะ ฮัลโหล อึ๊บ อ่า ได้ละ อันนี้ ชัวร์ เรียบร้อย อาจจะต่างกับฝั่งนู้นนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะ แค่เป็นทางขึ้นก็พอแล้ว ทางนู้นมีทางลงด้วย อ่า เรียบต้นไม้ เออ ปลูกต้นไผ่เข้าไป ริมข้างทางสองข้าง เดี๋ยวตรงนี้นะ ช่องตรงนี้เดี๋ยวต้องทำเป็นทางเข้าหมู่บ้าน staff อะนะครับ คล้ายๆตรงที่เราทำหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวค่อยมาทำแล้วกัน ปลูกต้นไม้เพิ่มอีก เพราะว่าช่องนี้ยังไม่มีนะครับ ไม่งั้นมันจะโล่งเกินไป ต้นโอ๊กเหรอ ต้นโอ๊ก ไม่เอา rainbow rainbow ยูคาลิปตัส อ๋อ เพราะว่าเปลือกมันเป็นสีรุ้งเหรอ ถึงเรียกว่า rainbow อันนี้คือต้นยูคาลิปตัสนะ สูงจัง ดูสิ ไม่เหมือนยูคาลิปตัสบ้านเราเลย เออ ก็ดูดีอยู่นะ ต้นนี้ พุ่มสวย ต้นสูง เหมือนต้นยางนามากกว่าป่ะ เหมือนเลย ต้นนี้อ่ะ เออ เฮ้ย ต้นนี้ดีกว่า กิ่งก้านสาขาเยอะดีนะครับ Stinky Wood ยูคาลิปตัส เป็นยูคาลิปตัสอีกประเภทหนึ่งเหมือนกัน แต่แบบกิ่งก้านเยอะมาก มันดูเต็มดี ผมชอบ เออ นี่แหละ เฮ้ย พอมาเดินแล้วก็ดูแบบ ดูดีนะ ดูสิ เออ แล้วเราก็เดินมานะครับ ทำงาน เดินเข้ามา ถึงตู้นะครับ แล้วก็มาจัดการทำความสะอาดตู้ ฟึบฟึบฟึบ speaker เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ต้องมีเหมือนกันในการเรียนรู้ของ ของสวนสัตว์ของเรา speaker จะคอยให้ข้อมูลนะครับ สัตว์ต่างๆในสวนสัตว์ นี่ติดไว้ที่กรงฟลามิงโก้ก็ต้องให้ข้อมูลฟลามิงโก้สิครับ แน่นอน อันนี้ต้องฝังดินนิดหนึ่งจะโผล่ขึ้นมาไม่ได้ นี่ฝังดิน ฝังเข้าไปใต้พื้นถนนเลยแล้วกัน โผล่เข้าไปนะครับ ใต้พื้น เรียบร้อย นี่ speaker ตรงข้างๆ information เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำสวนซะหน่อยนะครับ ทำสวนมีน้ำตกด้วยนะ นี่เลย เดี๋ยวหาก่อนนะ น้ำตกอยู่ไหน เดี๋ยวผมไปใช้น้ำตกนี้เลยนะ น้ำตกแบบสำเร็จรูปเนี่ย ไม่ทำเองหรอกนะ น้ำตกสำเร็จรูปประหยัดเวลานะครับ แล้วผมจะปกปิดความปลอมของน้ำตกสำเร็จรูปนี้ด้วยการโปะหินเข้าไป แน่นอนนะครับ หินนี่แหละสุดยอดของเกมนี้แล้วนะครับ ช่วยเราได้ทุกอย่างนะครับ อยากเป็นธรรมชาติโปะหินเข้าไปนะครับ อยากปกปิดอะไรบางอย่าง โปะหินเข้าไปนะครับ นี่โปะเข้าไปให้หมด เรียบร้อย แต่ตรงกลางเนี่ยมันมีปัญหาอยู่นิดหนึ่งนะครับ ว่ามันดูแบบไม่เนียนเลย ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับ ผมว่าเดี๋ยวผมจะเอาน้ำตกเพิ่มเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพิ่มน้ำตกเข้าไปอีกหนึ่งชั้นตรงนี้ แล้วเดี๋ยวโปะหินเข้าไปอย่างเดิมนะครับ เราทำหินรอบๆสวนนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราโปะต้นไม้เข้าไปอีกนะครับ โปะต้นไม้โปะหิน โปะเข้าไปให้หมดนะครับ ไอ้พุ่มไม้พุ่มนี้เนี่ย ไอ้เจ้าพุ่มแอโรวูดเนี่ยนะครับ สุดยอดมากนะครับ เข้ากับน้ำตกได้เป็นอย่างดีนะครับ ดูสิ โปะเข้าไปแล้วดูเข้ากับน้ำตกสุดๆนะครับ เพราะว่ามันเข้าไง เข้ามากๆนะ ตรงไหนว่างโปะเข้าไปนะครับ โปะเข้าไปให้หมด ดูสิ โอ้โห เข้ากับน้ำตกสุดๆเลย ต้นพุทธรักษานะครับ นี่ ใส่เข้าไป แล้วก็ตรงไหนที่แบบมีช่องว่างใส่เข้าไปให้หมดนะครับ ยัดยัดเข้าไป แล้วก็อยากได้สีสันนะครับ อยากได้สีสันของน้ำตกซะหน่อยนะครับ ก็ต้องเติมดอกไม้สีชมพูเข้าไปนะครับ ดอกไม้น่ารักเชียว นี่เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ น้ำตกฝั่งซ้าย เรียบร้อยนะครับ ดูมันแบบกลบความปลอมได้เล็กน้อย กลบได้ก็แย่แล้วใครเห็นก็รู้ว่าปลอมนะครับ น้ำตกนี้ โอเคก็เหมือนจะดูดีอยู่นะ ส่วนฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมเจาะบ่อก่อนนะครับ ฝั่งนี้ก็ต้องทำน้ำตกเหมือนกัน ในเมื่อฝั่งนู้นมี ฝั่งนี้ก็ต้องมีด้วยนะ น้ำตกใส่น้ำลงไปในบ่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเลือกน้ำตกก่อน อันนี้จะทำต่างจากฝั่งนู้นนิดหนึ่งนะ ฝั่งนู้นมันเป็นสามก้อนใช่ไหม ฝั่งนี้ก็คือก้อนใหญ่หนึ่งก้อนเลย จัดไปนะครับ จัดลงไป แล้วเดี๋ยวจัดให้ดีนะครับ จัดให้ตรงกับแนวทางเดินสักนิดหนึ่งนะ แล้วก็ดึงขึ้นนะครับ ดึงขึ้นให้เสมอกับผิวน้ำ เวลาเอฟเฟกต์มันลงไปถึงน้ำเนี่ย มันจะได้สวยๆนะครับ แล้วก็เพิ่มชั้นอีกสองชั้นนะ ซ้ายขวา แล้วก็โปะด้วยหินนะครับ กลบเกลื่อนความปลอมของน้ำตก โปะเข้าไปแบบนี้ มีกี่ก้อน โปะเข้าไปให้หมดนะ แต่ฝั่งนี้มันดูพื้นที่ใหญ่กว่าฝั่งนู้นยังไงก็ไม่รู้นะ เพราะว่าแบบมันโปะหินได้เยอะ เป็นข้อยืนยันว่าเราสร้างมาไม่เท่ากันนะครับ เหมือนจะสมมาตรแต่ไม่สมมาตรนะ มาถึงเวลาที่จะใส่พุ่มไม้แล้ว ไอ้พุ่มไม้ฝั่งนู้นมันเป็น Arrow ใช่ไหม Arrow Wood อันนี้กลายเป็น Bramble นะครับ ดูสิ มันต่างกันใช่ไหม แต่แบบต่างกันนิดเดียวนะครับ น่าใช้ได้เหมือนกัน โปะเข้าไปนะ ดูสิ เอาข้างใต้มันตรงเป๊ะ เพราะฉะนั้นต้องปลูกให้แบบต่ำๆหน่อย เออ ต้องแบบกดลงไปข้างใต้หน่อยนะครับ น่าใช้ได้อยู่นะ ไม่อยากทำให้แบบเหมือนฝั่งนู้นมากเกินไปนะครับ นี่ยัดเข้าไป แล้วเดี๋ยวเราหาแบบ เอ่อ ต้นไม้ เอ้ยนี่เดี๋ยวปลูกต้นธูปด้วยนะครับ ธูปฤาษี ปลูกเข้าไปข้างใต้น้ำ แล้วเดี๋ยวหาดอกไม้นะ ดอกไม้ ฝั่งนู้นเป็นดอกไม้สีชมพูใช่ไหม ฝั่งนี้ผมจะใช้เป็นดอกไม้สีขาวแทนนะ เพื่อจะได้ไม่เหมือนกันนะครับ ปลูกเข้าไปครับ ตรงไหนว่างก็ปลูกเข้าไป ปลูกรกๆไว้ก่อน เดี๋ยวก็สวยเองนะครับ รวมถึงต้นไม้ด้วยนะครับ ยัดเข้าไปครับ ตรงไหนมีช่อง ยัดเข้าไปให้หมด ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรนะ Elephant Ear นะครับ ต้นหูช้าง ดอกไม้ ยัดเข้าไป เฟิร์น ยัดเข้าไป เรียบร้อย เรียบร้อยครับ โอ้โห แต่ว่าฝั่งซ้ายนี่ดู colorful ฝั่งขวาเยอะเลยอะ ฝั่งขวามันเป็นสีขาวอะ งั้นเดี๋ยวผมต้องเสริมดอกไม้เข้าไปนะ เอาสีชมพูเนี่ย เอาไอ้ดอกนี้แหละ เนี่ยต้องเสริมอะ ไม่งั้นฝั่งซ้ายยังเด่นเลย ฝั่งขวายังจืดนะ เติมเถามะเขือเทศเข้าไปด้วย นี่ แบบก็จะได้ดูโอเคหน่อยนะครับ สีแดงๆ นี่ไง เรียบร้อย อืม เดินเข้ามานะครับ Information มีน้ำตกสองฝั่ง สุดยอด สวยงาม ตรงนี้ก็เป็นทางเดิน staff เดี๋ยวมาทำทางเดิน staff กันนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมต้องการบังนะครับ ไม่ให้ผู้ที่มาเที่ยวสวนสัตว์เนี่ยมองเข้าไป มองทะลุแนวต้นไผ่เข้าไปแล้วเห็นหมู่บ้าน staff เพราะฉะนั้นผมจะทำรั้วบังไว้ ทำรั้วบัง บังสายตานะครับ ไม่ให้คนนอกมองเข้ามาเห็นข้างใน นี่ พอทำเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะ คนเดินเข้ามาไม่เห็นนะ นี่ดูสิ ไม่สามารถเห็นได้นอกจากไปเกาะหรือว่าดู นี่นะครับ บังได้พอดิบพอดี เรียบร้อย ฝั่งนี้หนึ่งฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องทำด้วยนะ เฮ้ย แต่มันมองทะลุ information เข้ามาเห็นเหมือนกันนะเนี่ย เอ่อ เดี๋ยวค่อยหาอะไรมาปิดแล้วกัน เดี๋ยวค่อยทำปิด อืม แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องทำเหมือนกัน เหมือนกัน เนอเฉย ต้องทำเหมือนกันนะ นะครับผม ปิดบังซ่อนเร้นนะครับ คนภายนอกไม่สามารถจะมองมองเห็นได้ แต่ฝั่งนี้ก็คือสูงกว่าฝั่งนู้นนะ รั้ว โอเค เรียบร้อย ต่อไปนะครับ ทางเข้า เอ่อ ทางหมู่บ้านของสตาฟเนี่ย ก็ต้องมีซุ้มประตู มีประตูทางเข้า ใช่ไหม นะ ทำซุ้มประตูก่อน เพื่อเป็นที่ยืนยันนะครับ ข้างบนเดี๋ยวเอาไว้เขียนว่า staff only อะไรอย่างงี้นะ copy มา วางอีกฝั่งหนึ่งด้วย เรียบร้อยนะ สวยงาม เออ เป็นไม้ไผ่เขียว แต่ดูแล้วรู้เลยใช่ไหมว่า เหมือนเป็นแบบลายไผ่ปริ้นสกรีนยังไงก็ไม่รู้ แต่จะมีแต่ซุ้มประตูก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมต้องมีประตูเพื่อปิดด้วยนะ ประตูบานนี้ก็ใหญ่เกินนะครับ ใหญ่เกินกว่าทางเดินซะอีก ใหญ่เกินกว่าซุ้มประตู โอ้โห อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ โอ้โห ประตูใหญ่ไปวะเนี่ย เปลี่ยนสีได้หรือเปล่า อ๋อ เปลี่ยนได้ โอเค อืม ใหญ่ ใหญ่เกิน ประตูนี้ ใหญ่มากๆนะครับ ใช้ไม่ได้ ดูทรงละ เดี๋ยวลองจัดก่อน อืม จัดไม่ได้ครับผม ใช้ไม่ได้ ประตูใหญ่เกินไป เอาอันนี้แทนแล้วกัน Windows ใช้หน้าต่างนะครับ เอาหน้าต่างมาทำเป็นประตูแทน น่าได้นะ ใช้สองอันต่อกันอะ น่าได้อยู่ ดูเข้า เหมือนประตูแบบ ในบ้านจีน บ้านญี่ปุ่นอะ ดูดิ เหมือนอยู่นะเนี่ย มันแบบ ไม้ไม้ ไผ่ไผ่ โอ้ โอเคนะ ได้เลย ได้เลย อันนี้ Copy มาวางที่ประตูบานอื่นด้วยนะครับผม ซุ้มประตูอื่นก็ต้องมีนะครับ ต้องมีการปิดบังประตูไว้นะครับ ปิดบังประตูอะไรวะ ปิดบังทางเข้าไว้นะครับ ด้วยประตู นี่ โอ้โห อันนี้ยิ่งเหมือนใหญ่เลย อันนี้แบบบ้านในป่าไผ่ อันนี้หนังจีนได้เลยนะครับ เป๊ะ สุดยอด เรียบร้อย ฝั่งนี้ก็ต้องติดเหมือนกันนะครับ ติดหมดทั้งสี่บาน สี่ฝั่ง เรียบร้อยนะ ว้าว โอ้โห หมู่บ้านของสตาฟนี่สวยงามว่ะ ใช้ได้ ใช้ได้เลย แต่ว่าผมว่าไอ้ป้ายข้างบนที่ผมจะเอาไว้ติดตัวอักษร Staff Only เนี่ย ผมว่ามันทำให้ทางเข้าเนี่ยดูทึบไป ดูทึบไปนิดนึงนะ อืม ผมว่าผมจะลบมันออกนะครับ ลบออกไป แล้วเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแทนนะครับ เปลี่ยนเป็นไฟแทนแล้วกันนะ ไฟห้อยๆนี่แหละ ของดีนะครับ ห้อยเป็นแบบโค้งๆ นี่เลย นี่เลย อันนี้สวยงาม ได้อีกแหละนะ แล้วก็ไปติดอันอื่นด้วย ประตูอื่นๆนะครับ ก็ต้องมี แล้วก็ อ่า เดี๋ยวหาป้ายก่อน ป้าย Staff Only ผมเอาป้ายมาติด โอ้โห ใหญ่ทุกอันเลย ใหญ่มาก โอ้โห ไม่มีอันเล็กๆเหรอวะ อันเล็กๆแบบพอประมาณอะ แบบพอดีพอดีอะ เกมนี้บางอย่างมันก็ไม่พอดีเอาซะเลยนะครับ เฮ้ย อันนี้ได้ อันนี้ได้ เฮ้ย อันนี้ได้ยิ่งกว่า ขนาดกำลังพอดีนะครับ เข้ากับขนาดประตูของเรา อันนี้ไม่เอา ไม่เอา เล็กไป อ่า มีอันอื่นอีกไหม ไม่มีแล้ว ลองหมดแล้ว อันนี้แหละ ดีสุดละนะ แล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับ Staff Only นะครับ ข้อความที่เราต้องการ โอเค Staff Only เรียบร้อย นี่ติดบานนี้ด้วย โห ผมชอบประตูฝั่งนี้มากเลยว่ะ ดูสวยอะนะ ชมสร้างเองชมเองนะครับ ติดป้ายเข้าไปเรียบร้อย เดี๋ยวรอตอนคืนนะ ไฟตอนไฟติดน่าจะดี น่าจะสวย อืม โอเค ดูสิ เดินทัวร์ก่อน ทัวร์ดูป้าย staff โอ้ย อันนี้มันต่ำไป ต้องเอาขึ้นหน่อย โอเค เรียบร้อย ป๊าบ นี่ อันนี้ข้างใน ไอ้บ่อ ไอ้หลุมทางเข้าใต้ดินนั้นยังไม่ได้ทำเลย เดี๋ยวค่อยมาทำแล้วกันนะ โอเค เรียบร้อยนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมสำหรับ Planet Zoo นะครับ ใน อี พี ที่ สี่ แล้วนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับผม เอาไว้กลับมาพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ